สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วสุวิภานะคะ สวยๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะนี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 นะคะ จับนะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานเลยค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมา สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะ นี่นะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นไปค่ะ จับพาดข้าม3เส้นนี่นะคะ เหลือ3เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับสอดลอด3เส้นไป 1 2 3 นี้นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ สอดลงไปนะคะ นะ ดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นนะคะ จับมานะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ 1 2 3 นะคะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นะจับริบบิ้นมานะคะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ พับมาแบบนี้นะคะสอดลงไปเลยนี้ นี่ค่ะ โค้งมาแบบนี้เลยนะคะนี่นะใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะดึงลงมาให้สุดแบบนี้นี่ค่ะ จับขึ้นด้านบนค่ะ โค้งมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะสอดเข้าไปในหลังเส้นสีขาวนี้นะคะ หลังเส้นสีขาวนะคะนะ หลังกลีบสีขาวที่เราสอดไปเมื่อกี้ค่ะ ค่อยๆดึงมาประคองประคองมาแบบนี้นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ จับโค้งมาด้านนี้ค่ะโค้งมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดลงไปในหลังเส้นสีขาวที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะประคองประคองมาแบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ดูปลายริบบิ้นนะปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันเราจะตัดปลายให้เสมอกันก่อนค่ะ นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ นี่เป็นกลวยมานะคะ สอดลงไปแบบนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ จับพับมาด้านนี้ บิดเป็นกลวยมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วสุวิภานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ